เอ็นดูอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอแชร์เขาดอมแป๊บหนึ่ง เราต้องชนะอ่ะได้พรุ่งนี้ best seller นะ เราต้องชนะแน่นอนคุณแม่เรามาลุยกัน พรุ่งนี้ best seller รู้สึกว่าหนึ่งทุ่มใช่ไหมแม่แม่หนึ่งทุ่มนะคะทาง Grand ที วี หรือว่าใครที่จะมาชมที่ เอ่อ เอ็ม จี ไอ Hall ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครมาชมได้มาชมกันมาช่วยกันนะวีนาก็จะให้เพื่อนๆแก๊งเดิมนั่นแหละมาช่วยวีนาไลฟ์นะคะตอนแรกคิดว่าจะเอา จะลองหาคนข้างนอกมาอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าอืมมันก็เป็นการขายของด้วยอะเนาะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเอาเพื่อนนั่นแหละดีแล้วทุกคน นะคะก็ให้เพื่อนๆมาช่วยกันพรุ่งนี้เพื่อนๆก็อยากจะช่วยเต็มที่มาก final ชุดราตรีจะจะตาแตกกว่า prelim ไหมต้องรอชม ต้องรอชมไม่สามารถบอกได้จริงๆโอเคไหม ดีแล้วเพื่อนๆน่ารักใช่เอาแก๊งเดิมเลยฝากไปบอกเพื่อนๆด้วยยังไม่ได้บอกเลยอ่ะ <laughs> นี่แหละดีแล้วค่ะจริงเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆมาด้วยกันมาอยู่ด้วยกันเนาะเพราะว่าคราวที่แล้วเพื่อนๆก็ช่วยนะคะก็เดี๋ยวพาเพื่อนไปเลี้ยงข้าวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวดูกันว่ายังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ พร้อมกดเฮเลนต้องมีใช่มีเฮเลนมีแบมบี้มีใครอีกวันก่อน ใช่ไหมนะ บอสชมวีนาว่าดีทั้งสองรอบเลยเหรอจริงเปล่า จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าเมาสิเมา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  แม่รอตั้งนานก่อนจะเลยถังใช่ถังด้วยน้องเนยใช่อุ้ยขอบคุณสติกเกอร์ค่ะจริงค่ะว้ายดีจัง ขอบคุณนะคะเอาแม่ชีด้วยได้ค่ะแบรนด์เดิมไหมคะ final รอชมฝากรอชมปากลูกจะหายทันไหม ซีดีขึ้นเยอะแล้วแม่ ซีดีขึ้นเยอะละ ให้ชีได้ recover หน่อยโอเค วันนี้ซึ้งจนร้องไห้เห็นทุกคนร้องไห้แล้ววีนาก็อยากจะร้องไห้ครีมด้วยใช่ครีมเดี๋ยวต้องถามเพื่อนนะว่าแบบ นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรบอกว่ามีการเปลือยกาย ไม่มีเปลือยกายอะไรเลย TikTok TikTok แจ้งเตือนเปลือยกายอะไรอ่ะ นี่เสื้อหนู นี่เสื้อ <laughs> เฮเลนตอบรับแล้วเลิศ ลูกอย่ากัดปากกับแม่หนูไม่ได้กัดนะ รถเบนซ์เออมีรถเบนซ์มีแก๊งเดิมมาเดี๋ยวไปถามอ่ะใครโอเคก็ให้เขามาด้วยมันไม่กล้าคิดไปเองว่าเขามาเปล่า พี่นายยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ นี่ไงยิ้มอยู่ วันนี้สะกดมากว้ายขอบคุณเสื้อหนังหรือเปล่าคะ คุณพี่มันเป็นเสื้อนะ TikTok is a เสื้อ ร้องเรียนกลับได้ไหมล่ะ เดี๋ยวร้องเรียนกลับไป TikTok เลยนะเนี่ย ขวัญอ่อนนะเนี่ยตกใจเนี่ย ลงขึ้นใหม่เหรอ แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะคะ เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นแค่สิบแปดบวกแค่นั้นเองก็น้องๆแม่ๆที่กำลังจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ก็อดดู สวยมากสะใจมากค่ะว้ายขอบคุณนะคะ อืมเจ็บตาไหมคะวันนี้ไม่นะทำไมอะ เซฟไว้แม่แม่ทำกว่าสิบแปดเอาเสื้อคลุมเหรออ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเสื้อคลุมมาคลุมอ่ะ สะใจสวยมากวันนี้กรี๊ดลั่นบ้านเลยจริงเหรอ อืม อ่ะ ในกล้องตาไม่เท่ากัน ก็ดูแล้วมันก็เท่ากันอยู่นะ อือ Hi guys มหาราณีวีนาสุดๆขอบคุณค่ะ วันนี้น้ำตาไหลไว้แต่งหน้าสวยมากใช่แม่กัสจัดให้ เวลายิ้มทำไมตาปิดข้างหนึ่ง ทำไมตาปิดข้างหนึ่ง ก็ไม่ได้ปิดนะ คิดมากเปล่าแสงหรือเปล่า แสงไม่เท่ากันหรือเปล่าแสงเงาหรือเปล่า ปากเป็นแผลเหรอคะปากช้ำค่ะทุกคน <laughs> อ่ะคุยเรื่องอื่นเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้ best seller คุณแม่พร้อมไหม ให้รางวัลลูกสาวหน่อยได้เปล่า ใช่พรุ่งนี้ให้ประมาท เพราะว่าเขามีการทุ่มกันเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งเราก็ไม่เป็นไรเราระดมพลเหมือนเดิม ฝากทุกคนแชร์ให้ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องใกล้บ้านด้วยนะ บอกแม่ช่วยกดตะกร้าให้น้องวีนาหน่อย น้องจะเอา best seller กดให้ทีตา กดให้น้องกดให้น้องวีนาหน่อย น้องจะเอา best seller ได้ไหม กาแฟหมดทุกอย่างหมดอ้าวจริงปะ ของหมดหมดเลยเหรอ พรุ่งนี้มาดูกันว่าน้ำพรุ่งนี้น่าจะปักได้ทุกอย่างแหละ สิบล้านถามจริงอะ ถามจริงๆอะสิบล้านถามจริง ถามจริงๆใครเป็นคนคิด วอสบอก best seller การันตีมนมงอืม อืม จริงเปล่า หมอปิง พี่หมอปิงสวัสดีค่ะ พี่หมอปิงคิดพี่หมอปิงคิดสิบล้าน แล้วพี่หมอปิงจะกดเท่าไหร่ แม่แม่เตรียมมาแล้วสิบล้านถามจริงแม่แม่ เอาดีๆนะพรุ่งนี้ best seller นะ โอ้ มีคนพิมพ์มายี่สิบล้านเลยค่ะเอาทีละนิดเอาก้าวทีละขั้นก่อนนะ ใดๆคือซันนี่ทำเพื่อวีนาสุนเดินมาด้วยเท้าตั้งแต่เช้าทำป้ายให้อ้ามันเด้งไปไหนแล้วเมื่อกี้ จริงเหรอ ให้เรียบร้อยมากขอบคุณพี่ซันนี่นะคะ รักพี่ซันนี่จัง Hi guys, right now we are talking about tomorrow bestseller challenge and who will win bestseller and what's our plan. So we are thinking that you know we will just do our best and I'll head I'll let my some friends, some girls in the competition help me because they are really nice and yeah, I think we should win. If you guys can, you know, um, buy something from the M G I shop tomorrow in my life, you should. ชุดแดงที่ใครเคยใส่อยู่บอกจะใส่แล้วก็ใส่จริงใช่เอามาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออสำรองไว้เฉยๆนะคะบอยบอกจริงการันตีเปอร์เซ็นต์มงสูง อืม โอเค ตอนนี้นอนร้องไห้อยู่เหรอ พรุ่งนี้นัดเวลากันนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้มาเจอกันหนึ่งทุ่มนะ bestseller นะคะหนึ่งทุ่มเปิดไลฟ์ปุ๊บนับห้าสี่สามสองหนึ่งกดตะกร้า แล้วก็ใครที่อยากจะช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ สามารถช่วยได้เหมือนกัน ทั้งกดตะกร้าแล้วก็ช่วยเปิดการมองเห็นสองอย่างพร้อมกันนะคะ เราจะได้แชร์ให้คนมาดูไลฟ์เยอะๆ ให้คนมาช่วยกันกดตะกร้าเยอะๆนะคะ หมอปิงป่าเบิร์ดต้องอ้อนแล้วค่ะวีนาว่าพรุ่งนี้หมอปิงกับป่าเบิร์ดมาแน่นอนไม่ต้องอ้อนหรอกเนี่ย ฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้เรามาสู้ไปด้วยกันนะ คิดว่าเวลาที่เขาที่จะให้ไลฟ์จากที่วีนาดูของ Miss Grand สามชั่วโมง ก็เป็นไปได้ว่าจะให้ทำสามชั่วโมงเหมือนกันนะคะ คนที่ช่วยไลฟ์ก็จะเป็นเพื่อนๆแก๊งเดิมเลย ใครที่ว่างอะไรเงี้ยก็ให้เข้ามา ใครเหนื่อยไปพักแบ่งกันสลับกันนะนะคะ มาลุยกัน bestseller สำคัญมากๆจริง มาล้างหน้ากันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว วันนี้ชอบใช่ไหมอ่ะ ชอบจริงก็เปล่า หล่อก็เปล่า เพื่อนๆน่ารักมากใช่ขอกราบนะคะ วันนี้จริงเหรอ เพิ่งชวนแบมบี้เนี่ย เพิ่งชวนแบมบี้ตอนออกจากคลิปเมื่อกี้เจอกัน วันนี้ซื้อกระเป๋าถ่ายรูปคู่กับวีนาด้วยว้ายขอบคุณค่ะ ชอบมาก นางพญาสุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้องเสื้อมณีรัตน์นะคะ ที่ตัดให้แบบ last minute จริงๆเลย ขอบคุณมากๆ แล้วตั้งใจทำมาก คือตอนพี่ตินาเดินมาบอกว่าพี่ตินาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ วีนารู้ไหมว่าชุดนี้อ่ะพี่ออกแบบไว้ให้วีนาสามปีก่อน อยากให้วีนาใส่ แต่พี่ไม่คิดเลยว่าวันนี้วีนาพี่จะได้ทำชุดให้วีนา พี่ตินาบอกเงี้ย ซึ้งไหมล่ะสามปีชีบอกว่าเป็นความฝันที่อยากจะให้อยากจะทำชุดนี้ให้วีนาได้ใส่ บอสบอกว่า <laughs> บอสบอกว่าเปลี่ยนชื่อคนรับงานด้วยนะ เอาแล้วเปลี่ยนยังไงให้เปลี่ยนเป็นใครคะ ให้เปลี่ยนเป็นใครอ่ะ เพราะว่ามีคนทักมาติดต่องานเยอะเลย เดี๋ยวถามบอสพรุ่งนี้นะ สวยอึ้งหายง่วงเลยอุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ยังไม่ได้บอกใช่บอสบอกตอนไหน งง ลูกสาวเก่งมากขอบคุณค่ะมาทุกคน เขาบอกเดี๋ยวจะมีเอเจนซี่มาดูแล้วให้หนูใส่ใครเดี๋ยวถามบอสพรุ่งนี้แล้วกันเพราะตอนนี้มีคนทักติดต่องานมาเยอะเลยใน ไลน์ของวีนาแต่ว่าวีนาใส่เบอร์แมชชี่อยู่ไงตอนนี้เพราะยังเป็น เอ็ม ยู ที สระบุรีอยู่ อ่ะ ล้างหน้ากับตัวนี้ก่อนอย่างแรก มีรางวัลพิเศษอะไรอีกที่จะประกาศวัน final ทุกคน ลูกสาวเก่งมากมีรางวัลกดตะกร้าพรุ่งนี้ฉ่ำเย่ขอบคุณพี่โอเล่นะคะ ล้างหน้าวันละนิดจิตแจ่มใส จิกขนตาพี่กัสไว้ใช้พรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้กดรางวัลให้ครับเย่เอ็นดูปากช้ำ ทุกคน เราจะไม่ให้อะไรมาขวางทางเราโอเค ขนาดปากช้ำกัดปากกินข้าวฉ่ำเกิน ชีก็ยังไม่ยอมให้มันมาหยุดทางชี เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าให้อะไรมาหยุดการกดตะกร้าพวกนี้ เดี๋ยวค่อยถามค่ะ ก็คงต้องรอให้ประกวดจบก่อนนะทุกคนดูออกมาว่าได้เป็นยังไงอะไรเงี้ยใครเป็นคนรับงานให้ก็ตามที่ถ้าได้อยู่กับกองก็ตามที่กองบอกเลยค่ะ จิกขนตาใช่ เอ้ยขอนวดตาแป๊บนึงทุกคน ชีผ่านอะไรมาเยอะมากวันนี้ วันนี้แม่กัสแต่งหน้าคือเลิศมาก ขอนวดก่อนนะคะมันอาจจะดูแปลกๆนะแต่จริงๆมันคือการนวดเอาเครื่องสำอางออกนะคะ เรานวดวนไปเรื่อยๆเพื่อให้ตัวออยเนี่ยเขาเอาเครื่องสำอางออกแล้วอย่ากดแรงเพราะว่าถ้ากดแรง มันก็จะทำให้ตาเรามัน ช้ำ ง่ายหรือเปล่า อืม โอ้ย โอ้โหตาเป็นหมีแพนด้าเลย ถูก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาคุยด้วยขอล้างหน้าก่อน วันนี้คือจะบอกว่าอะไรรู้ปะทุกคนตอนซ้อมอะตอนเห็น background อะขนลุกมากขนลุกขนพองไปหมดแล้วกลับมาบอกทีมสระบุรีทุกคนว่าแม่ แม่รู้ไหมว่า background มันเป็นสีอะไร แล้วพอเห็นสีชุดใช่ปะขนลุกขึ้นไปอีกอือ อย่างกับแบบว่า อย่างกับแบบเบิ่งรู้สี background มาก ตกใจมาก ชีก็บอกว่าชีก็ทำออกแบบตอนที่ชีคิดมาทุกคนมันตลกปะ พรหมลิขิตเวอร์ ขอบคุณทุกคนที่รอนะคะ ขณะที่ดิฉันล้างหน้า โอเค มีนาจะเปลี่ยนชุดไหมวัน final ถ้าไม่มีแต่คนถามเรื่องเนี้ย ถามทำไมอะคะ ฉ่ำมาก ล้างแป๊บเดียวหมด ตัวนี้นะควรไปตำกัน นี่คือ ไม่มีสปอนเซอร์นะ ไปตำกันได้นะคะ แล้วก็เช็ดอีกทีนึง วันนี้สวยพีคมาก เดี๋ยวรอดูชุด final แล้วค่อยตัดสินใจอีกที ทุกคนอย่าเพิ่งบีบ อย่าเพิ่งบีบ ชุด final เข้ากับมงไหมลูก แม่ว่าชุดวันนี้เข้ากับมงไหม แม่ว่ามันเข้าไหม แม่ลองตัดต่อมงกุฎไปใส่กับชุดนี้ดู แล้วแม่จะรู้ ไม่เข้า อืม ไม่เข้าจริงเปล่า ลองดูก่อน ลองดูใหม่ แม่ไปลองดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ จะได้ไปสามเวลชุดนี้เปลี่ยน อยากได้ชุดใหม่อะ อีกสามวันไม่เป็นไร เดี๋ยวจ้างดีไซเนอร์ตัดใหม่ รอเล่น ตัดอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้ว คุยกันตั้งแต่เดือนเมษา มารอชมกันว่าผลงาน ในระยะเวลาเมษามี เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ห้าเดือน จะเป็นยังไง ชุดราตรีห้าเดือน กับชุดราตรีสามวัน มารอลุ้นกันนะคะ ไว้ ถีบเจอกูเลย อืม มารอดูกัน วิ ใช่แล้ว บอกเลยว่า confirm ที่เดียวเลยว่าจะใส่ final อืม ไม่เปลี่ยนใจด้วย ให้ทุกคนรอดูนะวัน final นะ นะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจทำให้มากๆเลย แล้ววีนาก็อยากใส่มาก ใช้อะไรเช็ดหน้าคะ ไบโอเดอร์มา อืมพรุ่งนี้นะทุกคน รางวัลที่จะประกาศ final คืออธิภาเคที่ฉาดนำจูบิลี Glass Skin Best Seller Popular โอเค มีอันไหนที่เราต้องต้องปั่นอีกไหมแม่ เราปั่นอยู่ทุกอันใช่ไหมเรากำลังช่วยกันแชร์ทุกอันใช่ไหม มัน peak กว่า มันจะ peak กว่า prelim เลยนะ รอได้ไหมรอได้ไหมรอดูได้ไหม อย่าเพิ่งถามก่อนนะ เพราะยังไม่เห็นชุดเลยพูดจริง พูดจริง รอดู เรามั่นใจ เราเชื่อใจคำว่าเชื่อใจ เออคำว่าเชื่อใจ โอเคปะ ของกัสกินหมดเขตพรุ่งนี้นะ กวาดรางวัลนะลูกกวาด อืม อยากเล่นด้วยอ่ะ เล่นอะไรครับผม อุ้ยล้างหน้าเสร็จแล้ว กวาดให้หมดเลย โอเคครับผม ได้ ใช้อะไรบำรุงก่อนนอนครับ ก็จะเป็นสกินแคร์นะคะต่างๆ เป็นด็อกเตอร์จาร์ด เซรั่ม ยี่สิบสี่ เค ด็อกเตอร์จาร์ด เซรั่มทองคำ ยี่สิบสี่ เค แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดดนางงาม หน้าใสมากเลย มันเป็นไปได้ยังไงที่ดิฉันนอนน้อย งงมากว่ากินอะไรเข้าไป น่าจะเป็นแอสตราแน่เลยอะ หน้ามันตื่น อืม อย่าพูดครับผมแม่ใจจะวาย ทำไมอ่ะ ตาวีนาดีขึ้นยัง ตาวีนาไม่เป็นไรเลยนะทุกคน งงมากตาก็เท่ากัน ตาวีนาเป็นอะไรอ่ะ ราศีกุมภ์ น่าแต่แอสตราตาไม่เป็นไรตอนนี้สิ่งที่เป็นคือปาก งงมากเลยคนบอกว่าตาเป็นอะไร ทำไมในก็มันไม่เท่ากันคะ ก็ไม่รู้อ่ะ แสงเงาปะ อุ้ย วันจิเทกาขอบคุณค่ะ เย้ เซตผิวนานะ ใช่ This is the result of เซตผิวนานะ sure เพราะว่า หน้าใสมาก อืม ชอบมากเลย คนดูผ่านไลฟ์ไงคะ โอ้เป็นไปได้ไลฟ์บางทีมุมแสงมุมอะไรหรือเปล่า ใช่ป่ะ เห็นดูในจอเอ่อการประกวดก็เท่ากันอยู่นะ เอ็นดูปากชีขอบคุณค่ะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ เพราะเซรั่มทองคำเป็นไปได้นะเอาดีๆ เพราะว่าทาสกินแคร์หลายตัวอยู่ ทายาด้วยนะลูกขอบคุณครับผมสีคอนแทค สีคอนแทคเหรอ ไม่น่าไหม ยิ้มสุดยังยิ้มสุดแล้ว อยากให้วีนายิ้มแบบผู้ชนะไปเลยค่ะเอิกอาร์ก แล้วตอนเราชนะเราจะยิ้มยังไง ถ้าเรายิ้มแบบผู้ชนะตั้งแต่แรก ล้อเล่น ชอบตอนวีนาอยู่กับครอบครัวน่ารักมากคุณย่าเก่งมากๆแข็งแรงมากขอบคุณค่ะ ใช่ต้องซ้อมตอบคำถามนะคะ ปากเจ็บอยู่นิดนึง เซรั่มด็อกเตอร์จาร์ดปะ อืม J A R T plus ไม่รู้เหมือนกันใช่ปะ ทานยาด้วยนะได้ครับผม ทุกคนกดตะกร้ากันไหมวันนี้ใครอยากกดตะกร้าเปล่า นะคะ งงมาก ถ้ามงแล้วอย่าลืมพวกเรานะรักวีนามากไม่มีวันลืมแน่นอน พรุ่งนี้ตื่นเช้าเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะไปนอนละทุกคน final เจอกันนะคะที่รักเย้ final มากันเยอะๆนะทุกคนบัตรหมดหรือยังก็ไม่รู้อ่ะ final มากันเยอะๆนะ อืม อ๋อเคที่ต้องทำยอดลิฟต์สูงสุดทุกคนอย่าลืมไปกดนะซื้อเคที่นะคะในเอ่อที่วีนาปักหมุดอยู่อะใน TikTok อะต้องไปกดซื้อลิฟต์คนที่ชนะยอดสูงสุดก็จะชนะได้รางวัลไปนะคะ ก็กดกดเท่าที่คนกดได้อะไม่เป็นไรเข้าใจนะ ฟาร่าเบี่ยงข้างอืม ขอดูก่อนนะคะว่าเข้ากับชุดไหมนะคะ เป็นนางงามคนแรกที่เราซื้อบัตรไปเชียร์ขอบคุณนะคะเย้ ขอบคุณคุณจัสตินนะคะ พร้อมนะทุกคนสิบล้าน Butter คุณ Butter เอ็น เอ็น ได้เท่าไหร่ก็ได้ขอแค่เราชนะได้หมดเลยค่ะ เอาที่ทุกคนไหวนะคะบอกรางวัลที่เหลือด้วยลูกอ่ะมีรางวัลอะไรบ้างอ่ะที่พามีเคที่ใช่ไหมมี Glass Skin ซึ่งรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนเลือกนะคะ มีอะไรอีก Final ไม้กวาดบอกทุเรียน ปากช้ำค่ะไปกัดปากตัวเองค่ะ อืมเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะคะ อืม พักผ่อนเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ นางงามคนแรกที่ยอมกดตะกร้าและยอมขับรถจากชลบุรีไปดูหน้างานขอบคุณนะคะคุณกาฟิลขอบคุณมากนะคะ Love love วันที่ยี่สิบสามมาเจอกันนะ ทุกคนขาไปแล้วนะ ขอไปนอนก่อนไปอาบน้ำนอนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าเหมือนเดิมมาซ้อม แล้วก็ตอนเย็นก็ bestseller ต่อ โอเคไหมนะคะ อืม เพราะฉะนั้นไปนอนแยกย้ายกันนอนนะ ตอนนี้น่าจะตีหนึ่งละ เดี๋ยวลูกสาวอาบน้ำอะไรเสร็จก็จะตีสองแล้วนะคะ สู้ตาย สู้ไปด้วยกันนะคะ เจอกันนะพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มโอเค แต่ว่าตอนเช้าเดี๋ยวมาไลฟ์แต่งหน้าก่อน ไลฟ์แต่งหน้าสักเจ็ดโมงเจ็ดโมงเจอกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจ็ดโมงนะ โอเค ไปแล้วนะ good night นะคะ เอ้ยเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งประมาณเนี้ยเจ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะพรุ่งนี้เจอกันเจ็ดโมงครึ่งบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย กดตะกร้ากันพรุ่งนี้นะ ขอบคุณค่ะ Good night ค่ะ